เรามาเพิ่มสินค้าลงในร้านค้าของเรากันนะคะ ไปที่เมนูขีด3ขีดค่ะ แล้วก็เข้าสู่ระบบ
จากนั้นก็กรอกรหัสสมาชิกร้านค้าและรหัสผ่านให้เรียบร้อย ก่อนที่จะกดเข้าสู่ระบบนะคะ เอาละเราก็จะมาถึงหน้านี้ค่ะ ก็จะต้องไปที่เมนูขีด3ขีด แล้วก็เลือกจัดการสินค้า จากนั้นก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นคำว่าเพิ่มสินค้าค่ะ เราก็มาที่หน้านี้ได้เลย อันไหนที่เป็นเทาๆเราไม่ต้องเติมนะคะทางระบบเขาจะจัดการให้เราเองค่ะ เราก็มาใส่ชื่อสินค้าของเรา อย่างเช่นวันนี้เราจะลง T2R Pro รสงาดำนะคะ ประเภทสินค้าคืออะไรก็คลิกลงไปเลยที่ลูกศรข้างหลัง เราก็เลือกของเราเป็นสุขภาพค่ะ ทีนี้ก็ใส่รายละเอียดสินค้า เอามาปะได้เลย สินค้าเป็นอะไร อย่าลืมใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ด้วยนะคะ ราคาสินค้าไม่ต้องใส่ เพราะเป็นสีเทาใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก ภาษีมูลค่าเพิ่มก็ไม่ต้องใส่ ใส่ราคาสินค้าค่ะ 1,450 บาท เปอร์เซ็นต์ส่วนลดจากราคาขายไม่รวมภาษีก็ 5 นะคะ ไม่ต้องใส่คำว่าเปอร์เซ็นต์ ใส่ตัวเลขอย่างเดียวเลย อันนี้บริษัทบังคับไว้สำหรับคนที่เป็น dealer โปรตีน T2R นะคะ จากนั้นเราก็ไปคลิกตรงที่ว่างๆข้างนอกค่ะ ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาในบริเวณที่เป็นแถบสีเทาให้เราเลยเห็นไหมคะ RV 46.008 ค่ะ ค่าจัดส่งค่ะ 60 บาทค่ะสำหรับชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ก็ 20 บาท เงื่อนไขในการจัดส่งก็ต้องกรอกไปด้วยนะคะว่าให้ติดต่อเราซึ่งเป็นผู้จำหน่ายนี่แหละก่อนที่จะสั่งซื้อสินค้า ส่วนระยะเวลาจัดส่งก็ใส่ตัวเลขไปเลย 2 วัน 3 วันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อย่าลืมนะคะพิมพ์เฉพาะตัวเลขก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่คำว่าวัน ทีนี้ที่ช่องลิงก์วิดีโอสินค้าถ้าไม่มีก็ขีดไว้นะคะ แต่ถ้ามีก็เอามาใส่ แล้วมาใส่ทีหลังก็ได้ ลงมาถึงรูปหน้าปกสินค้าก็กดที่ browse ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเข้าไปหารูปที่ต้องการจากอัลบั้มของเราไปดูซิว่าอันไหน อันนี้นะคะ ได้รูปที่ต้องการขึ้นมาแล้วก็กดคำว่า crop เลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่ พอบอกอัปโหลดเสร็จแล้วก็กดตกลง ต่อไปเป็นรูปสินค้านะคะ รูปสินค้านี่จะใส่ได้หลายรูปมากเลย เห็นไหมคะ ตามเนี้ยค่ะ เราจะใส่ทั้งหมดนี่หรือจะใส่เพียงบางรูปก็ได้ ถ้าเผื่อว่าเราต้องการใส่ตรงไหนเรากดตรงนั้นนะคะ ขอบที่จะใส่รูปนี่ก็จะปรากฏเด่นชัดขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ รูปที่2เด่นชัด รูปแรกเบลอเรามาใส่ที่รูปที่1นะคะ กด browse ค่ะแล้วก็ไปเลือกรูปภาพที่ต้องการ อย่างเช่นเป็นรายละเอียดนะคะของโปรตีน พีโปรตีนอย่างนี้เลยค่ะ ทำยังไงต่อไปดีคะ ก็กดที่ crop ไงคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็รอให้อัปโหลด เราก็กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าข้อมูลที่เรากรอกไปเมื่อกี้นี้มันถูกมันผิดประการใดนะคะ มีโอกาสแก้ไขก็แก้ไขซะก่อน เมื่อตรวจความถูกต้องดีแล้ว เราก็มากด ลงทะเบียนสินค้าใหม่ได้เลยค่ะ เพียงครู่เดียวระบบก็จะแจ้งมาว่าเพิ่มสินค้าสำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็สามารถดูรหัสสินค้าของเราได้เลยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็น 3821 นะคะ จากนั้นเราก็ออกจากระบบเพื่อไปตรวจสอบสินค้าของเราว่าเข้ามาแล้วจริงหรือเปล่า เมื่อเราออกจากระบบมาแล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ยแหละค่ะ เลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ เพื่อหาร้านของเรานะคะ อ้าว เจอแล้วนี่ไง Home Base Business คันนายาว กรุงเทพมหานคร เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ จากดร.แดงรักสุขภาพนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเจอ ป้ายโฆษณาแบบนี้นะคะ แต่ว่าชื่อร้านเปลี่ยนไปแล้ว ก็จะมีชำระบิล แล้วก็มีเลือกซื้อสินค้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แถมมี QR code ซึ่งเราสามารถที่จะแคปหน้าจอส่งไปให้เพื่อนๆก็ได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาลองกดที่เลือกสินค้าดูซิว่าจะมีอะไรเอ่ย กดลงไปเลยจ้า เลือกสินค้านะคะ นี่มีสินค้าอยู่2ชนิด พอวันก่อนลงไปแล้วแบบ กล้วยหอมนะคะ รสกล้วยหอมและวันนี้ลงรสงาดำ อ้าว ภาพเป็นรสกาแฟซะนี่ ไม่เป็นไร เรากลับไปแก้ไขกันได้นะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ จะมีราคาขึ้นมาเห็นไหม พร้อมกับคะแนน RV 46.01 เพื่อแจ้งให้เพื่อนสมาชิกทราบ ค่าธรรมเนียมการจัดส่งสำหรับชิ้นแรกก็ 60 บาท ใครสนใจก็กดนำใส่ตะกร้านะคะ มีข้อมูลสินค้าพร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ดูเสร็จ อันนี้ข้อมูลร้านค้าก็ชื่อนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะเปิดร้านอาหารตามสั่ง หรือเบเกอรี่ ร้านขนมหวานซึ่งมีขนมมากมาย รวมไปถึง อุปกรณ์ใช้สอยนะคะ เหมือนร้าน 20 บาทอะไรอย่างเงี้ย แต่สินค้าเราไม่ได้มีราคาเดียวกันใช่ไหมคะ ถ้าเราจะต้องมาลงสินค้าเป็นรายชิ้นลองคิดดูสิคะ มันปวดหัวแค่ไหน ในร้านมีอาหารอยู่ 70 อย่างก็ต้องลงสินค้าไว้ 70 ชนิด เพราะแต่ละชนิดราคาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ วิธีแก้ไขก็คือเหมารวมไปเลยว่าทั้งร้านเนี่ยเราจะให้เปอร์เซ็นต์กับผู้บริโภคกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ไปใส่ไว้ตอนที่ตั้งร้านค้านะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาลงทะเบียนสินค้าเป็นรายชิ้นค่ะ เมื่อผู้บริโภคของเราหยิบจับใช้จ่ายเหมือนกับเข้ามาในร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบไอ้นู่นไอ้นี่ใส่ตะกร้ามาแคชเชียร์คิดเงินใช่ไหมคะ เมื่อรู้จำนวนเงิน ระบบก็จะคำนวณ RV ให้เองค่ะ สะดวกดีไหมคะ ลองดูตัวอย่างนี้นะคะ เป็นร้านอาหารตามสั่งของดร.ออสแห่งนครศรีธรรมราชค่ะ
ลองฝึกทำกันดูนะคะ ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปแน่นอนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในการตั้งร้านค้าและลงสินค้ากันทุกคนเลยค่ะ